แขกรับเชิญของ Car-ractor คนมีสไตล์วันนี้จะเป็นใคร และเขามีสไตล์แบบไหน ไปพบกับเขาเลยครับ Car-ractor คนมีสไตล์วันนี้ครับเฮียซ้ง เล่งหงเนี่ยจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปรู้จักกับแขกรับเชิญที่มีสไตล์อย่างเรียกว่ามันมากๆเลยครับเขาเป็นคนขับแท็กซี่ครับแต่แท็กซี่ของเขาเป็นแท็กซี่แบบเซเว่นอีเลฟเว่นเลยนะครับชีวิตของเขาครับจะน่าสนใจขนาดไหนเฮียซ้ง เล่งหงมีนัดกับเขาไว้ที่ภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิท 62 ภัตตาคารของครอบครัวเฮียซ้งครับไปพูดคุยกับเขาที่นั่นเลยครับ และตอนนี้ครับเฮียซ้ง เล่งหงก็มาถึงที่ภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิท 62 เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับผมว่าเราไปรู้จักกับประวัติของเขากันก่อนครับ
ครับสวัสดีครับผมณรงค์สายรัตน์อาชีพขับแท็กซี่ ชื่อเล่นหินฉายาก็แท็กซี่เซเว่นเลยครับ
Car-ractor คนมีสไตล์กับเฮียซ้ง เล่งหงษ์ครับ การพูดคุยของเราในช่วงนี้ครับสนับสนุนโดยฟิล์มกรองแสงไฮคูลเย็น คุ้ม ทน เบนธนันฮอตไลน์โทร 027585558 ภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิท 62 ต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วสูตรโบราณที่เปิดมากว่า 50 ปีถ้าว่าท่านผู้ชมมีงานเลี้ยงงานสังสรรค์นะครับงานโต๊ะแชร์งานวันเกิดหรืองานรับปริญญารวมไปถึงงานมงคลสมรสที่เล่งหงสุขุมวิท 62 พร้อมบริการครับโทรไปสำรองที่นั่งได้ 023116155 เป็นประจำทุกสัปดาห์ครับที่รายการ Car-ractor คนมีสไตล์ของเราเนี่ยเราจะเชิญแขกรับเชิญที่มี character และก็มีสไตล์โดดเด่นเรียกได้ว่าติดอยู่ในระดับต้นๆของประเทศไทยหรือบางท่านเนี่ย character ของเขาเนี่ยมีคนเดียวในประเทศไทยด้วยวันนี้ผมเชิญแขกรับเชิญมาคนนี้ชีวิตของเขา มันจริงๆครับเขาเป็นคนขับแท็กซี่ครับแต่เป็นคนขับแท็กซี่ที่ไม่ธรรมดาจนทุกวันนี้เนี่ยเขาได้รับสมญานามว่า คุณหินแท็กซี่เซเว่นครับ แค่ชื่อนี้ก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับขอบอกว่าชีวิตของเขาตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันน่าสนใจอย่างยิ่งครับและวันนี้เขาสละเวลามาพูดคุยในสตูดิโอของเรากับเฮียซ้งที่นี่นะครับขอต้อนรับครับคุณหินแท็กซี่เซเว่นครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเฮีย
คุณหินครับพูดถึงชีวิตของคุณเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับขอบอกเลยว่า
ครับผม
ชื่อที่คุณได้รับสมญานามว่าคุณหินแท็กซี่เซเว่นเนี่ย
ครับผม
แหมมันรู้สึกว่าผมแอบไปดูรถคุณมาเมื่อสักครู่นี้
ครับผม
clear cut หมดเลยแต่ท่านผู้ชมยังบางท่านยังไม่รู้ว่าของคุณเนี่ยรถของคุณมันเป็นหินแท็กซี่เซเว่นได้ยังไง
ครับผม
วันนี้จะขออนุญาตพูดคุยเรื่องราวชีวิตของคุณนะครับ
ครับผมครับผม
กับ character กับสไตล์ของคุณหินนะ
ครับผม
ก่อนอื่นเลยเราไปย้อนอดีตในวัยซึ่งตัวเองเนี่ยเป็นเด็กก่อนดีกว่าคุณหินเนี่ยเรียนจบมา
ยินดี
ประมาณจากที่ไหนและชั้นอะไรครับผม
ครับผมจะว่าไปแล้วชีวิตครอบครัวผมก็ลำบากนะตั้งแต่เด็กๆ
ครับ ครับ
พ่อแม่มีลูก5 คนผมเป็นคนที่สามก็อาชีพรับจ้างพ่อแม่ก็ย้ายไปทำงานตัดไม้ตัดอะไรทั้งภาคใต้ภาคอะไรอ่ะ
ครับผม ครับผม
ผมก็ บางครั้งก็ย้ายไปย้ายมานะชีวิตรับจ้างผมก็เรียนที่สุรินทร์
ครับ ครับ
ได้นิดนึงก็ไปตก
ครับ
<laughs> ย้ายไปภาคใต้ก็ไปรอเรียนต่อพอเรียนเสร็จแม่ก็ย้ายขึ้นมาสุรินทร์ชีวิตผมย้ายไปย้ายมาผมตกหล่นได้แค่ป.2
ครับ ครับ ครับ
ครึ่งนี่แหละชีวิตผม <laughs> ได้เรียนป.3 นิดเดียวครับ
เดี๋ยวคุณหินไอ้ป .2 ครึ่งนี้มันมีด้วย
ครับผม ก็คิดว่ามีสำหรับผมแหละ <laughs> เพราะชีวิตผม
ไปเรียนจังหวัดนี้ครึ่งป
ครับผม
ไปเรียนจังหวัดนู้นอีกครึ่งป
ตกไปตกมาก็
เบ็ดเสร็จเรียบร้อยรวมกันชีวิตของคุณหินสุดท้ายที่ออกจากโรงเรียนสรุปว่าตัวเองคิดเองนะป.2 ครึ่ง
ครับผมได้เรียนป.3 อยู่นิดหนึ่งหนังสือก็ใหม่ๆอยู่นะ แต่ว่าไปแล้วผมก็โอกาสเป็นคนที่ไหวพริบปฏิภาณเรียนดีอยู่นะ
ชอบเรื่องเรียนแต่อาจจะไม่มีโอกาส
แต่ไม่มีโอกาสได้เรียน พ่อแม่ก็ย้ายไปย้ายมาก็ตกหล่น
<laughs> แต่ผมเพิ่งเคยได้ยินนะไอ้ป.2 ครึ่งเนี่ย
ครับผม
เจอคุณคนแรกเลยเอาคุณหินพอคุณเรียนจบชั้นป.2 ครึ่งนี่แหละแล้วคุณก็เข้าไปเติบโตมาแล้วก็ไปทำงานทำการอะไรครับ
ครับผม อ๋อเมื่อก่อนก็พ่อแม่รู้จักกับคนเขาทำงานในวงการจิวเวลรี่ทางนั้นก็เขาฝากมานะแล้วอาชีพพวกผมนี่ผมก็ไม่หัดงานหัดอะไรเด็กฝึกแต่คือว่างานพวกผมนี่จะไม่เอาด้านความรู้จิวเวลรี่เขาจะเอาฝีมือ
ครับ ครับ อืม ครับผม
ก็เข้ามาทำงานกรุงเทพตั้งแต่เงินเดือนเขาให้ใช้300 400เขาขึ้นให้เดือนละ50 บาทนี่ภูมิใจมากเลยดีใจ
เงินเดือนครั้งแรกเข้ามากรุงเทพ เดือนละ300 บาท
ครับผมเป็นเด็กฝึกเด็กอะไรอ่ะ
300 บาทนะท่านผู้ชม <laughs> ต่อเดือนนะไม่ใช่ต่อวันแบบทุกวันนี้นะ
ครับผม
300 บาทแล้วอยู่ได้ยังไงในยุคแต่ก่อนนี้
300 ก็เขาก็ให้เงินไปซื้อข้าวกินทีละ10 บาทบางครั้งผมอยากได้เงิน10 บาทเขาใช้ไปซื้อน้ำมันอ่ะ
ครับ
รถเมล์ผมไม่อยากจะนั่งด้วยซ้ำไปน้ำมันแกลลอนหนึ่งอ่ะผมอยากได้เงิน10 บาทอ่ะสองสามป้ายรถเมล์ผมยอมเดินแบกถังน้ำมันผมจะได้เงิน10 บาทนั่นมา
เออ
นี่ครับครับผม
เรียกได้ว่าชีวิตในวัยเด็กนี่เราก็ต้องต่อสู้มาเยอะเลยนะ
ครับผมเยอะเยอะเยอะ
จนวันหนึ่งพอเราเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆเราก็ยังอยู่คงอยู่ในสายงานของ
ผมคือว่า ไอ้เดนยึดอาชีพแบบจิวเวลรี่เป็นช่างตัวเรือนอ่ะนะ
อ่า
ก็ทำมาทำมาแรกๆเขาก็ให้จับ
อ่า
ทำงานพวกงานทองเหลืองงานเงินงานอะไร
ครับ
คือว่าก็ใช้ชีวิตสู้มาตั้งแต่นู้นแหละทีนี้พอมีฝีมือหน่อย
ครับผม
ก็พลิกผันเข้าตามบริษัทตามอะไร ครับผมชีวิตผมจะเป็น
อ๋อ ก็พัฒนามาเรื่อยๆ
ครับผม
จนการเป็นช่างทำตัวเรือนจิวเวลรี่ของคุณเนี่ย
ครับผม
สิ้นสุดตอนที่คุณคิดจะออกจากงานชิ้นนี้เนี่ยตอนนั้นคุณได้เงินเดือนเท่าไหร่ครับ
ผมสูงสุดก็หมื่นเศษๆผมทำงานจิวเวลรี่ถึงขั้นทำงานมงกุฎนางสาวไทยนั่นนะ
ทำถึงผลิตมงกุฎนางสาวไทยเลย
ครับผมอยู่บริษัทเพชรโอเรียนเต็ลนะ
หมื่นกว่าบาทเงินเดือน
ครับผม
เอาก็ทำงานอย่างนี้ก็ดีอยู่แล้วพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วทำไมวันหนึ่งบอกว่าเราทำไมไม่ทำจิวเวลรี่ต่อไปเรื่อยๆอ่ะ
มันก็จริงอยู่การทำงานบางครั้งอะ การระบบงานระบบอะไรการแข่งขันอย่างไร เงินเดือนมันก็สูง
ครับ
ทีนี้ด้านบริษัทเขาจะตัดดุลตัดงบของเขาลงไปบางสิ่งบางอย่างมันก็มีนะมันสะท้อนในจิตใจเราเป็นพนักงานนักอะไร
อืม ครับผม อ่า อ่าอ่าอ่า
ระหว่างนายจ้างอะไรมันก็มีหมดในความรู้สึกเอ๊ะก็เลย
อ่าครับผม
เราก็เข้าใจอยู่
ครับ
เงินเดือนสูงเงินเดือนอะไรเขามีเด็กฝึกเด็กอะไร
ครับ
การแข่งขันแบ่งแยกกันก็มีหมดแหละเขาเปรียบเทียบ
ครับผม อ่า
ช่างนั้นเดือน 3-4 พันเขาทำได้ระดับนี้ระดับนี้แต่คือว่าถ้าถามจริงๆจิวเวลรี่ทุกวันนี้นะความละเอียดในไทยไม่ก็มีหรอกมันไม่เหมือนเมื่อก่อนเพราะว่าทางจีนทางอะไรจิวเวลรี่เขาเก่งเขาทำเยอะ
ครับ ครับผม อ๋อเดี๋ยวนี้ก็ทำอาศัยเอาทำเยอะ อืมก็ต้องแข่งขันกัน
ก็เข้าใจในจุดนั้นแหละครับก็เลย ผลสุดท้ายก็ได้พลิกผันออกมาอย่างนี้แหละก็
<laughs> คือก็คือลาออก
<laughs> ลาออก
คุณหินลาออกจากงานจิวเวลรี่
ครับผมชีวิตผมทำงานมันก็ไม่ถึงกับว่ารวยหรอกคือว่าขอให้มีลมหายใจ้สู้ไปทำคิดดีทำดีเอา
อยู่ได อ่า ไม่แต่คุณลาออกมาโดยที่คุณก็ยังไม่รู้ว่าคุณจะทำอะไร
ครับผม
ถูกต้องไหม
ครับผมก็เลย
คุณก็มาสู้เอาดาบหน้า
มาสู้ระดับหน้าชีวิตผม
โอ้ชีวิตคุณนี่ก็เออก็สู้ดีเหมือนกันนะ
แม้แต่ขับรถแท็กซี่ขับอะไรผมก็ไม่ขับไม่เป็น
อืม
ใบขับขี่ใบอะไรผมก็คนไม่เรียนหนังสือ
อืมอืม
เนี่ย ผมไปสอบใบขับขี่นี่ แม้แต่ เขาถามว่ามาสอบใบขับขี่จะไปขับรถจะไปทำอะไรทำแท็กซี่แม้แต่ผมเห็นเครื่องหมายห้ามจอดน่ะ
ครับ
ผมอ่านหนังสือไม่ออกผมไปสอบอ่ะผมก็คิดว่าซอยตัน
ครับ <laughs>
ผมก็คิดว่าซอยตันเลยดิเพราะผมอ่านหนังสือไม่ออก
เออครับผม ครับผม
แต่ถามว่ามีอุปสรรคในการมันมีเพราะอาชีพแท็กซี่นี่นะผมแค่จบป.2
อืม
ครึ่ง
ครับ
ถ้าถามว่ากับอาชีพก่อนหน้านี้ผมมันคนละแบบกันครับผมเพราะว่าต้น
มันต่างกันเยอะอันนั้นเราใช้แต่แรงงาน
ครับผมก็ใช้ฝีมือใช้อะไรครับผม
เออไอ้นี่มันต้องเข้าไปอยู่กับสังคม
ครับผมก็ถามการสอบใบขับขี่แบบอะไรเนี่ย
อืม
ก็ถามว่าทุกวันนี้ผมมีใบขับขี่สาธารณะเลยผมมี
<laughs> มี
ผมถูกต้องหมด คือว่าผมถูกต้องลักษณะไหนได้ยังผมไปสอบใบขับขี่คนที่เรียนมานี่สอบใบขับขี่สาธารณะนี่สอบไม่ผ่านง่ายๆนะ
โอ้ยไม่ใช่ง่ายนะ
ไม่ง่ายแต่ผมนี่คนไม่รู้หนังสือสอบทีเดียวผ่าน
ครับ นี
แล้วได้ของชำร่วยด้วยนะ
่
<laughs> ของ
<laughs> แสดงว่าต้องเก่งแล้วก็ถูกใจกรรมการ
ผมแต่งตัวดีๆอย่างนี้พอไปปุ๊บเขาจะถามใครไม่รู้หนังสือผมจะยกมือก่อนเลยว่า
เออ <laughs> ผมอ่านไม่ออกครับ
<laughs> ผมอ่านหนังสือไม่ออกครับทีนี้ การได้ของชำร่วยนั้นลักษณะไหนเขาเล็งเห็นถึงความมุมานะของเรา
อืม
ไปสอบเหมือนจะมีน้องผู้หญิงเขาจะยกประโยคข้อมูลก็ถูกง่ายๆนะ
ครับ
ถามว่ายกมาอนุสาวรีย์อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลไหนราชวิถี
อืม อ่า
แล้วอีกข้อหนึ่งก็หนุนบางนาตราดไอ้นี่เราก็พอรู้แล้ว <laughs> เขาคือว่าเขาก็ช่วยเราอะ
เออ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 
ครับผมสอบครั้งเดียวผ่านเลยก็ได้เพื่อว่าเขาเห็นความมุ่งมั่นนะของเราผมบอกเลยถ้าไม่รู้ผมก็ไม่รู้
โอ้โหเรียก คุณหินครับแหมฟังมาเนี่ยโอ้โหคุณนี่ก็ต่อสู้มาน่าดูเลยนะจนในที่สุดได้ใบขับขี่แท็กซี่สาธารณะเป็นของตัวเองท่านผู้ชม
<laughs> ครับผม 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 ครับผม
เดี๋ยวเราพักกันก่อนช่วงหน้า คุณหินแท็กซี่เซเว่นเขาได้ใบขับขี่แล้วดูซิว่าชีวิตของเขาจะดำเนินต่อไปยังไงกับอาชีพที่เขาเลือกเองนะครับกับอาชีพพลขับหรือขับแท็กซี่ครับ